สวัสดีครับผมพี่เจมส์ Basgamer วันนี้มาเจอกันกับเกม Slither io เช่นเคย เกมนี้ต้องเล่นทุกวันวันรู้สึกว่าเล่นแล้วมันพัฒนาสมองให้หัวร้อน yes วู้ฮู้ไอตาดาเป้าหมายต่อไปครับ สองหมื่น สองหมื่น หลังจากคลิปที่แล้วผมได้เล่นได้มือหมื่นห้ามั้งขาดอีกสามแต้มเดี๋ยวดวนกันไปนะมาคลิปนี้นะต้องได้ สองหมื่น เข้าใจไหมเพื่อให้สมเกียรติต่อวงตระกูลหนอนดาวโอ้โหนี่ดอหนอนแว้นมึงแว้นนะมึงแว้นนะมึงเจอกูมึงแว้นใช่ไหมแว้นนะมาดิ โอ้ โหทำไมหนอนดาวแดงมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ยเอา <laughs> หนอนแดกครับหนอนแดก ชนตัวแตกแล้วแกเฮ้ยสวัสดีเอาละฮะมาก็ดุเดือดเลือดพล่านอุ้ยเจอหนอนดาวซิดเว้ยเราคือหนอนดาวเราคือหัวหน้าเผ่าหนอนดาวยินดีที่ได้รู้จักหนอนดาวซิด หัวเขาให้ yes ตัวเล็กตัวน้อยกูจัดการหมดเอาเป็นว่ากูทำไม่ได้เอ้ยไอ้หนอนแว้นอีกมึงแว้นอีกหนอนแดกเหรอหนอนแดกเหรอชิบหายมึงตายแน่ไอ้หนอนสองตายหนอนหอยทากตายซะมาแบบดุเดือดเลือดพล่านไอ้หนอนเหลืองเป็นส่วนหนึ่งแห่งความสำเร็จซะสุดติงเฮ้ยสวัสดีหนอนดาวโอ้โหเนี่ยไอ้หนอนดาวซิดอยู่ดีมันก็ตัวใหญ่มึงไปแดกอะไรมาวะเนี่ยไอ้หนอนดาวซิดเราจะไม่ทำนายแต่เสือกอย่ามาทำกูแล้วกันแค่นั้น แน่แน่แน่กูบอกว่าอย่ามาทำกูไอ้หนอนดาวซิดไอ้สลัดผัก เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเนี่ยห้องนี้ผมสามารถเป็นหนึ่งในใต้ล่าเลยเนี่ยห้องนี้อันดับหนึ่งหมื่นเจ็ดเองโหดร้ายไหมหนอนสายลงไอ้ไอ้แน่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 ตายซะกูไม่รู้จะตั้งชื่อมึงว่าอะไรดีเอ้าหนอนสายลุงมึงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งแห่งความสำเร็จขอบคุณ thank you very much เจอกูทีนี้ไอ้หนอนน้ำเงินไอ้คิดว่าเองแว้นเป็นอยู่ตัวเดียวหรือวะกูก็แว้นเหมือนกันนะกูก็แว้นเหมือนกันกูก็แว้นเก่าเว้ยโธ่ไอ้แถวบ้านเขาโบกมือตอนเช้าให้กูตลอดแล้วเขาก็พูดกับกูทุกครั้งด้วยพี่ไปปักซอยหน่อยทำไมหนอนน้ำเงินเอ็งคิดว่าเจ๋งเหรอวะเจ๋งก็เข้ามาเอ๊ะ what the yes ตายซะ <laughs> เย้ น้ำหมูกำลัง comeback ความเป็นหนึ่งในใต้ร่าน้าต้องทำไม่ได้เอาได้ไง เฮ้ยโอ้หนอนที่ตายได้ตายได้มึง ตายดิ <laughs> โอ้โหเฮ้ยตรงนี้แม่งดุเดือดเว้ยสมรภูมิรบนั่นไงนั่นไงอ่ะกูได้มึงแล้ว <laughs> มันคือแผนว่าไอ้น้องไง สี่พันแต้มแล้วครับตอนนี้นะตั้งใจเล่นโคตรมากเลยเฮ้ยหนอนดาวมันก็ดีว่าไอ้หนอนช็อกโกแลตอย่ามาเทียบรัศมีหนอนเอ้ยเราจะไม่ทำกันหนอนดาวถ้านายเป็นหนอนดาวจริงนายจะไม่ตัดหน้าเรานายควรจะไปฆ่าหนอนช็อกโกแลตให้สิ้นซากซะนี่เดี๋ยวดูกูเนี่ยกูจะไล่หนอนช็อกโกแลตหนอนใหญ่เนี่ย โถ่ไอ้เหี้ย โถ่กูสัก ไอ้สลัดคือความเป็นหนึ่งในใต้ล่ามอยู่ในสายเลือดผมอยู่แล้วเหลือแต่กูเคยไม่เคยทำได้แค่นั้นแหละ ถ้าผมทำได้มันจะครบนี่ไงตายซะ yes นั่นไงอีกนั่น โอ้โหเมื่อกี้นี่ถึงกับวากเล็กโทสเปกพี่แหนบเข้าสิง อือหือถอนขนจักรแล้กันเลยทีเดียวทำให้ดีทำให้ไวถ้าทำได้ให้ล้านเยน ไอ้หนอนยิ้มนี่ไงนี่ไงตายซะไอ้หนอนยิ้มเนี่ยมันต้องฆ่าตั้งแต่ตัวเล็กๆเพราะกูแค้น โอ้โหโอ้โห โอ้ยไอ้เชี่ยนิดเดียวเองรอใครอะไรไงมึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้ว มึงพลาดแล้วให้กูบ้างให้กูบ้างให้กูบ้าง yes มันต้องมีสักตัวพลาดนะแล้วเราก็จะสามารถเป็นหนึ่งในใต้ล่าได้เขาเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส นั่นไงกูว่าแล้วมันต้องมีตัวพลาดกูบอกแล้วไง เนี่ยไม่ได้อะไรเลย ไอ้หนอนเย็บไอ้หนอนเย็บคิดว่าจะเจ๋งอะนั่นไง แหกโค้งดิ ปึ๊บพับปึ๊บพับปึ๊บพับโอ้โหดังดองพยาธิมา เขาเรียกว่าหนอนไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังกูยังกูยังรอดอยู่กูยัง ไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหาย มึงมึงมึงโดนกูมึงโดนกูยายาอ่าจะไฟอ่ะจะไขว้ไหนน้องยากไขว้กูยากนี่กูวนกลับได้ไม่เป็นไรโอ้โหเนี่ยมันดงพยาธิที่แท้จริงว่ะเฮ้ยยังยังไอ้ไอ้สลัดผักไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้